มาอีกแล้วค่ะ ช่วงอยากรู้อยากเห็นค่ะ เมื่อวานได้คุยกับสาวสวยคุณก้อยนฤมลพงศ์สุภาพไปแล้วนะคะ เมาส์กันกระจายทีเดียวค่ะ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับการทำงานในวงการบันเทิงนะคะ วันนี้จะมาอีก
อืม
part หนึ่งแล้วค่ะ เป็น part ของคุณแม่คนสวยนะคะแหมจะสนุกสนานเฮฮาหรือเปล่าอันนี้ต้องถามน้องก้อยนะคะ
หรือเปล่าหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
มีน้ำตาบ้างค่ะสวัสดีค่ะ
มีน้ำตาขนาดนั้นเลย
มีน้ำตาบ้างอะไรบ้างลูกนะจะตี
โอ้ โห ไม่ใช่คุณแม่นะไม่ใช่คุณแม่นะคะ
ค่ะไม่ใช่แม่ดุมากคือตอนนี้มีลูกสองคนแล้วสามีหนึ่ง
โอ้โห ค่ะ ค่ะ ไม่กลับกันนะ
คนนั้นไม่ค่ะไม่ได้ค่ะเดี๋ยวโดนไล่จากบ้าน
ไม่ได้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 
ก็ตอนนี้10 ขวบคนหนึ่งแล้วก็3
ค่ะ
ขวบคนหนึ่ง
โอ้เป็นคุณผู้ชายทั้งคู่ไหม
อ่า ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง
10 ขวบนี่คือน้องผู้หญิง
ผู้หญิงน้องออมค่ะแล้วก็คนเล็กน้องอาร์ต3 ขวบ
ค่ะ น้องอาร์ตเหรอคะอะย้อนเดี๋ยวก่อนขอย้อนเทปไปนิดนึงค่ะกับคุณสามีรู้เจอกันได้ไงคะ
ใช่ ได้ค่ะ อืม ก็เพื่อนแนะนำค่ะเพื่อนแนะนำปกติแบบอย่างที่บอกค่ะพี่อยู่แต่ในกอง
อ๋อ ค่ะเออเออเออเนอะเนอะเนอะเรียบร้อย
<laughs> ช่วงนั้นกำลังถ่ายเรื่องแก้วหน้าม้า
ค่ะ
แก้วหน้าม้าก็ไปเจอกันอะไรเงี้ยเพื่อนก็แนะนำอะไรเงี้ยก็คุยกันถูกปากถูกคออะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะแล้วก็แต่งงาน
ค่ะก็แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ <laughs> อะไรคะคุณน้องไอ้ตรงนั้นน่ะอยากรู้มากเลยไอ้ตรง
ก็แบบ แต่งงานค่ะก็มีแบบมั่วๆไป
<laughs> แต่งงานค่ะ อ๋อโอเค <laughs> นะคะ
<laughs> พูดเล่นนะคะ
แต่ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่แต่งงานมาจนถึงปัจจุบันนี้ประมาณ11 ปีโอ้โห
11 ปีค่ะเกือบ 12แล้วค่ะอืม
สุดยอดยาวนานชีวิตครอบครัว
นานไปเนอะ
เอ้ยไม่ใช่สิดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
นานไปป้าพี่ <laughs> ตอนนี้ก็ลูก10 ขวบ
ค่ะนะ
แต่งงานมา 12 ปีแล้วโหนานมาก
12 ปี
เออ
12 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ
ก็เหนื่อยค่ะ <laughs> ค่ะเออเขาบอกว่าเกิดเป็นผู้หญิงนี่ลำบากจริงค่ะพี่
<laughs>
<laughs> จริงค่ะคือนอกจากจะ
ทำทุกสิ่ง
เออทำทุกสิ่งอะนอกจากตัวเองก็ต้องดูแลนะคือปล่อยเหี่ยวมากก็ไม่ได้ก็มีเหี่ยวนิดนึงแต่ว่าเหี่ยวมากก็ไม่ได้แล้วก็ยังต้องเลี้ยงลูกอีกอะไรอย่างนี้นะก็แต่โชคดีตรงที่ว่าสามีเนี่ยเป็นคนที่ไม่ต้องดูแลอะไรมาก
อืมอืม อืม เออ เออ
คือมีอาหารกินพอ
<laughs> สามีหรือว่า สามีเอาว่าไม่ใช่
สัตว์เลี้ยงไม่ใช่ สามี
ไม่ได
เป็นค้นที่แบบดูแลตัวเองเพราะว่าเวลาก้อยทำกับข้าวเนี่ยเขาจะบอกไม่อร่อย
เออ
<laughs> เพราะนั้นหามาปุ๊บหามาเขาจะจัดการของเขาเอง
อ๋อ
ถูกต้องแล้วก็อย่างลูกเนี่ยก็จะดูแลแต่อย่างลูกนี่ไม่ต้องมีอะไรมากใช่ไหมคะทานปลาปลาทอด
เออ ค่ะ เออเออเออ
ผัดผักอะไรก็ทานได้แล้วง่ายๆแต่อย่างเขาเนี่ยเขาจะไม่กินเขาก็จะแบบว่าอยากทำเองมากกว่าอืม
เออ เนี่ย เออนะเฮ้ยพี่เชื่อแล้วว่าน้องก้อยเล่นเล่นตัวลายได้เพราะ
เออ
ดูหน้าน้องบอกว่ามีแบบว่า <laughs> ไม่ใช่
เออพอพูดถึงแบบว่าครอบครัวเนอะไลน์ขึ้นมาเลยเนอะมีหลาย part คนเราก็
หลาย part หลาย part
ค่อนข้างเหนื่อยนะคะกับการเลี้ยงลูกเพราะว่าเลี้ยงเองไปรับไปส่งเองทำกับข้าวเองดูแลเอง
อืม เออ ทำไมอะทำไมต้องรับไปส่งเองอะคะ
ก็ไม่มีใครไม่มีใครช่วย
กังวลบ้าง เออง่ายดีเนาะ
พูดเล่นค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยคุณตาคุณยายเนี่ย standby อยู่แล้ว
อ่า
standby รับส่งอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าด้วยไลฟ์สไตล์ของก้อยเนี่ยคือเช้าไปส่งเขา
อืม อืม
บ่ายๆเย็นๆแล้วก็เข้าร้าน
อืม
บ่ายๆเข้าร้านเย็นก็ไปรับเขามันก็ตอบโจทย์มันก็
อืม
perfect แล้วพอแล้วพอแล้วตอนนี้กลับบ้าน
สามารถ เราก็อยากดูแลเองด้วยใช่ไหมคะ
ถูกมันก็จริงๆอยากจะไปที่อื่นก็ไปไม่ได้ไงคะเพราะว่าชีวิตมันอยู่แค่นี้อะไรอย่างนี้
มันต้องดูแลลูกเพราะว่าอย่างตอนที่ติดต่อน้องก้อยเองเนี่ยน้องก้อยยังบอกเลยว่าพี่คะเวลาไหนก็ได้แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างหนูต้องเสร็จ3
อย่าง <laughs> ค่ะ
โมงเพราะ 3 โมงหนูต้องไปรับลูกแล้วเออ
ถูกต้องค่ะ ต้องล้อหมุนแล้วไม่ว่าหนูจะอยู่ที่ไหนก็ตามอะไรเงี้ยเพราะลูกเลิก4
อืมอืม
โมงเย็น
อืมเรียนอยู่ที่
<laughs> วัฒนาค่ะวัฒนา
อ๋อ วัฒนาวิทยาลัย
ใช่วัฒนาวิทยาลัย
ใช่ไหมคะ รถติดพอดีเลย
เสียถูกต้องค่ะชั่วโมงหนึ่งหนูก็ถึงพอดีเดี๋ยวพี่ปล่อยหนู3
อโศก รถติด
โมงนะคะหนูก็ไปถึงนั่น4 โมงพอดีค่ะพี่
พอดีพอดีเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าน้องบอกว่าวุ่นวายปวดหัวแต่ว่าสีหน้าก็มีความสุข
เออ ก็ happy มากถ้าไม่มีเขาก็ยังคิดว่าเอ๊ะแล้วฉันจะอยู่ยังไงดีนะ
ชีวิตจะเรียบไปหรือเปล่า
เรียบคงเรียบมากเลยค่ะพี่ปลายเพราะว่าหนึ่งกิจกรรมโรงเรียนลูกก็ไม่มีใช่ไหมวันๆก็คงต้องอยู่บ้านแล้วเป็นคนที่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนแบบรักสวยรักงาม
เออ อืม
จะไม่เข้าสถาบันเสริมความงามอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไงก็จะว่าง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เพราะคนอื่นแบบว่าว่างๆเดี๋ยวฉันไปนวดเดี๋ยวฉันไปเออ
อ๋ออะไรอย่างเงี้ยนี่แบบไปหั่นผักอยู่ในครัว <laughs> เสิร์ฟน้ำอะไรอย่างเงี้ยเออจะเป็นอย่างนั้นก็เลยตอบโจทย์ว่าเออก็ดีแล้วที่มีครอบครัว
<laughs> เออใช่ไหมคะ ในช่วง ค่ะ
นะคะแล้วก็ดูแลเองแป๊บๆมันก็10
อืม
ปีแล้วอะค่ะพี่ลูกอะ10 ปีแล้วแล้วมันก็รู้สึกว่าเออแป๊บเดียวจริงๆนะเวลาที่เราเหนื่อยเนี่ยเวลาที่เราเหนื่อยเนี่ยมันแป๊บเดียวจริงๆพี่เลี้ยงลูกอะค่ะอยากให้เลี้ยงลูกกันเองจริงๆนะคือเหมือนกับมันได้อะไรหลายๆอย่างแล้วมันก็มีความสุข
อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม น้องก้อยนี่เลี้ยงลูกเองตั้งแต่น้องน้องเกิดเลยอ๋อทุก่สิ่งอย่างเลยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่แรกเลยใช ทุกอย่างเลยแบบหาอาหารหาโรงเรียน
อ๋ออืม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 
<laughs> ทำทุกอย่างอะไรเงี้ยเบิกเงินจากพ่ออย่างเดียว
เออ
<laughs> เบิกเงินอย่างเดียวนอกนั้นทำหมด
เออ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 ดีดีดีอันนี้ดีอันนี้ดี
<laughs> นี่เลิศไหมคะ
ดีดีเออ
ทำมาเพื่อการนี้อะไรอย่างงี้
<laughs> อย่างน้องคนโตน้องออมน้องผู้หญิงใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างเออเลี้ยงลูกสาวกับลูกชาย
ค่ะ ใช่ค่ะ เลี้ยงลูกสาวกับลูกชายต่างกันมากค่ะพี่ปายคือสาวเขาจะอีกอย่างหนึ่งนะหนุ่มเขาจะอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ดีข้อเสียต่างกันหญิงสาวก็จะหวานต้องดูแลประกบประคบประหงมเป็นห่วงเป็นใยผู้ชายก็ถามว่าไม่ต้องประกบไหมก็ไม่ใช่แต่ว่า
อืม อ่า เออ อืม อืม อืมอืม แต่ตอนนี้ลูกชายแค่3ใช่ไหมก็แต่ก็ยังซน
3 ขวบ แต่สนมาก
ระเบิดระเบ้อเลย
สนมากแต่ไม่ต้องแต่งตัวมากแล้วก็ถึงจะซื้อเสื้อผ้าให้เท่ๆก็ไม่ค่อยมีอะค่ะก็ไม่ค่อยมีก็ประหยัดตังค์
ซนมาก เออเออ เออ อ๋อ
<laughs> แต่ผู้หญิงนี่เปลืองเงินไหนจะเฟอร์บี้ไหน
เออ accessory ทุกสิ่งอย่าง
<laughs> เออถูก accessory ตุ๊ก่ตาบายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ผู้ชายนี่ไม่ต้องรถเข็นธรรมดาก็ได้แล้วอะไรอย่างงี้
ของแบบตางๆมากมายอะไรอย่างเงี้ย อืม อื
ก็แตกต่างกันนะคะ
มเฮ้ยลำเอียงวะเนี่ย
นิดนึง
เออ
เริ่มเงินหมดไง
อ๋อ
<laughs> ให้แต่พี่ออมอัดเริ่มเงินหมดโอ้ลูกเอาไปรถเข็นธรรมดาแล้วกัน
เออวันหลังมาเล่นตลกดีกว่านะ
เออก็ต้องมีบ้าง
เป็นคนอารมณ์ดีขำ
<laughs> ใครรับไหมคะมีใครรับ
เดี๋ยวติดต่อก่อนบ่ายคลายเครียดนะแต่มันต้องอย่างเงี้ยคือมันก็ต้องหัวเราะมันก็สนุกสนานกันไป
ใช่มันต้องอย่างนี้ แต่ part ที่เศร้าก็ม
กับเรื่องที่เกิดขึ้นีอืม
part ที่แบบเซ็งก็มีเช่นบางทีมัน
อืมอืม
weak มากมันเหนื่อยมากถ่ายละครไปด้วย
อืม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 
ร้านไปด้วย แล้วอย่างที่ทราบว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันก็ค่อนข้างแย่
อืม อืมอืม
นะเราก็จะมีปัญหาเรื่องเด็กพนักงานเสิร์ฟอะไรอย่างนี้
อื มอืมอืมอืม
หรือว่าพนักงานที่แบบค่อนข้างไม่ตรงเวลา
อืม
นะก็จะตอบโจทย์ลูกค้าไม่ค่อยได้
อืม
บางทีลูกค้าก็อยากจะรับประทานคือหิวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เข้าใจอะไรเงี้ย
อืม อืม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  ทำไมไม่มาสั่งแล้วไม่มาสักทีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออ
อ่ะถูกถูกถูกแบบร้านใหญ่มากมีเด็กแค่แบบ5 คนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> วิ่งกันไม่ทันวิ่งกันไม่ทันเออ่เราก็
<laughs> ใช ก็มีกลับบ้างก็เครียดบ้างแต่พอเครียด
อืม
ลูกก็กลายเป็นเด็กดีไปเลยเป็นเฟอร์บี้ตัวดี
อืม
จากเป็นเฟอร์บี้ตัวร้ายก็เป็นเฟอร์บี้ตัวดีก็แม่อย่างงี้อย่างงี้ก็หายเหนื่อยอื
เออเออเออ โอ้ ดูซิดูซินี่คือเสน่ห์ของการมีครอบครัวเนาะ
ม ใช่
มันก็มีครบทุกรส
มามียัง มียังคะ
อ้าวเออเปลี่ยนเรื่องค่ะอันนี้เปลี่ยนเรื่องนิดนึง
<laughs> เออเออ
อะไรอ่ะมาวกมาหาเราจนได้นะ
อยากรู้อะค่ะพี่เป็นแบบช่วงอะไรนะนี่ช่วงอะไรนะอยากรู้อยากเห็น
<laughs> อยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็นนี่ย้อนกลับมาถึงพิธีกรนี่
บอกแล้วว่า บอกแล้วว่าเชิญถูกคนนะอยากรู้มากเออ
เออนะดูซิเออแต่ก็มีความสุข
ดี
happy ดีนะคะกับเรื่องครอบครัว
ดีค่ะก็ happy ดีโดยรวม
อ
นะเพราะว่ามันพอไปได้
ืม
<clears throat> เขาเรียกว่าพอไปได้
อืม
นะไม่ถึงกับดีมาก
อืม
แต่ไม่ได้เลวมากอะไรเงี้ยคือโอเคไปเรื่อยๆชีวิตอะไรอย่างเงี้ยพักผ่อนเวลาพักผ่อนก็
อืม ค่ะ
ปิดเทอมกับไปยกครอบครัวไปต่างจังหวัดสักทีหนึ่งแต่วันธรรมดาไม่เคยหยุด
อืม ก็ไปเที่ยวกันอืม ค่ะ
เออ
อืมเคยมีช่วงที่บอกว่าท้อๆแบบนี้นะคะที่น้องก้อยบอกว่ามันหลายๆอย่างรุมเร้าเนี่ยผ่านวิกฤตช่วงนั้นไปได้ยังไงเอ่ย
นี่แหละกำลังใจ
อืม
กำลังใจจากสามีนะคะ
อืม
ลูก
อืม
สำคัญที่สุดเลยคือพ่อแม่ก้อยเนี่ยคือโอ้โหเป็นอะไรที่แล้วก็น้องๆด้วย
อืม
คือเป็นอะไรที่แบบช่วยกันอ่ะช่วยกันทำมาหากินอ่ะพี่เออก็คือแบบนี่แหละกำลังใจเนี่ยสำคัญที่สุดคนเราถ้าดีแค่ไหนแต่ว่าครอบครัวไม่รักกันไม่อบอุ่นก็รู้สึกไม่ดีเนาะพี่เนาะแล้วมันก็รู้สึกไม่มีกำลังใจในการสู้ชีวิตด้วยอืม
อืม อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืม ค่ะ อืมนี่แหละ หาจากง่ายๆหาจากคนรอบตัวของเรานี่แหละคือคนที่เรารักนะคะแล้วเขาก็รักเราด้วยค่ะนี่คืออีก
ใช่คนใกล้ตัวอืม ถูก
part หนึ่งของสาวสวยคนนี้นะคะน้องก้อยนฤมลพงศ์สุภาพนะคะกับเรื่องของครอบครัวเมากระจายไม่รู้สามีดูอยู่หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> กระจายเอ๊ะอย่าเปิดนะอย่าเปิดให้เขาดูนะ
<laughs> นะเดี๋ยวส่งตรงไปเอาซีดีไปให้เลย
<laughs>
<laughs> นะแต่อีกมุมนึงค่ะอย่างที่บอกว่าวันนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านของน้องก้อย
อืม
Elite Grill Bar อยู่ที่ชั้น 2 K Village นะคะ
ค่ะ
พรุ่งนี้คุยแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องร้านนี้
อืม ไม่ค่อยอยากจะโฆษณาเลยค่ะ
นะคะ
พรุ่งนี้ยังคะเนี่ย ยัง
รอนิดนึงรอนิดนึงแต่ว่าตอนนี้ให้เบอร์โทรได้เอาเบอร์โทรอีก
<laughs> อ๋อเหรอโอเค โอเคค่ะ อ่า เบอร์โทรอีกแล้วเหรอคะ 026612436
นี่เป๊ะ
ท่องมาคืนนึงแล้วค่ะคุณผู้ชม
เป๊ะเป๊ะมากเป๊ะมากๆค่ะอันนี้คือแค่1 ใน 6 สาขาเท่านั้น
ใช่ใช่จริง ๆ มี 7 นะคะเพราะว่า
เฮ้ย7 เลย
อีกที่หนึ่งไม่ถือเป็นร้าน <laughs> อีกที่หนึ่ง <laughs> พี่ดูโกรธหนูนะคืออีกที่หนึ่งเนี่ยเป็นครัวกลางผลิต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 อย่างเดียวเลยอยู่ในโรงงานสามีอุ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเมากันใหญ่
ตกใจ เก่งมากไม่ใช่ตกใจเก่งมาก อ๋อ เออโอ้โหน่าสนใจมากๆไม่ค่อยเลย
ไม่ค่อยอยากพูดเลยนะคะ ค่ะพรุ่งนี้ยังคะ
ต้องบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาติดตามนะคะเรื่องราวของการทำธุรกิจของสาวคนนี้แล้วแบ่งเวลายังไงก็ไม่รู้เก่งจริงเลย
ค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่ค่ะ <laughs> เออ
นะ <laughs> แหมน่ารักมากวันนี้ขอบคุณน้องก้อยนะคะพรุ่งนี้คุยกันใหม่แล้ววันนี้เราสองคนลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ